ครับอันนี้บรรยากาศ การรอรับ หลวงตาบุญชื่นนะฮะ ท่านรอรับท่านหลวงตาตอนนี้ท่านหลวงตายังมาไม่ถึงนะฮะ เอ๊ะนี่อยู่บ้านยังครับเนี่ย
บ้านห้วยติ้ว
บ้านห้วยติ้วครับ อยู่ตรงจุดบ้านห้วยติ้วนะฮะ พี่น้องบ้านห้วยติ้วก็รอรับท่านหลวงตาอยู่นะฮะ น่าจะอีกไม่เกิน20 นาทีฮะหลวงตาก็จะมาถึงบ้านห้วยติ้วนะฮะ รอรับหลวงตานะฮะ
ทะเบียนรถน้อง
บ้านห้วยติ้วนะฮะ เป้าหมายต่อไปก็เป็นบ้านนาข่าแล้วก็ตามด้วยบ้านปากหมันนะฮะ เยอะเลยครับพ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยติ้วมารอรับหลวงตากันเยอะเลย สาวน้อยก็มี
พี่น้องบ้านปากโป่ง
มาจากบ้านปากโป่งเนาะ ปากโป่ง ปากโป่งห้วยติ้วแถวนี้ฮะ ยายมาจากบ้านไหนครับยาย
บ้านปากโป่ง
ปากโป่งมอนี่อ๋อมารอหลวงตาเนาะ มาตั้งแต่จักโมงอะยาย
มาเต2 โมง
2 โมงเช้า อ๋อครับครับ หลวงตากำลังเพิ่นอีฮอนละอยู่น้ำตกนะฮะตัดขา
ให้อย่างนะให้ด้วยเอาบ่เอา
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
น้องกล้องหน่อยครับ
มาจากบ้านไหน
ห้วยติ้วครับ
ห้วยติ้วอ๋อใกล้ๆนี่เองอ๋อมารอรับหลวงตาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มารอกราบครับ
หลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้วมาแล้ว โอ้ย หลวงตามาแล้วเนาะ โอเคโอเคโอเค ขันสีฟ้านะฮะ
นี่ไอ้อูไปแล้ว
นางยู
เมื่อกี้เห็นหลวงปู่ยางเหยียบผาก่อนเนาะ เห็นหลวงปู่เหยียบผาก่อนเนาะหลวงปู่เนาะ
นอนแน่นอนแน่ มันขอแล้วเอาไปแกะเอา
เป็นจางเขาไปดิเลย รถอะไรโดนี่รถอะไร มือวาบมือวาบเนี่ยรถอะไรวีโบวีโบมาเนี่ยรถอะไร มันเล็กของเล่นมันนี้รถตำรวจมาแล้วนะวีโบ หลวงตาจะมาแล้วนั่งลงพนมมือด้วย ไม่ต้องตัวนั่งลงพนมมือไว้ พนมมือเร็วๆตัวนี้พนมมือพนมมือสิ พนมมือลูกเอา
ความนี้กลับมาเบิด
พนมมือเร็ว
กินยาเบาหวานจ้าเลย กินยาเบาหวานเลย เออปัจจุบันมากินยาเบาหวานนี่เป็นลมแมวเนาะ
ผู้ใดมีพุงเก็บพุงเด้อ มาเรายกน้ำไว้เราจะสุกกลมเด้อ ตั้งโตตรงๆ เออบังคูฮันเรียบร้อยตายพวก
มันหลังขดเลยจะได้ละ
พนมมือพนมมือ พนมมือเร็วๆ
น้ำยกขึ้นนะครับน้ำ
ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้นะครับหลวงตาท่าน มาถึงบ้าน
จับน้ำไว้
วางได้เลยครับวางได้เลยครับ 30 นาทีนะครับให้ หลวงตาท่านจะได้ฉันยาแล้วก็ให้ทีมงานได้ พักผ่อนนะครับทานอาหารเที่ยงนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้า เข้า เดินทางต่อนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวป จากสภ.ด่านซ้ายนะครับวันนี้ก็มาร่วม เดินกับหลวงตา แล้วก็ขอบคุณ
ระยะห่าง5 เมตรนะครับ ช่างภาพระยะห่าง5 เมตรนะครับ
จาก จันทบุรีนะครับ ก็วันนี้มาร่วมเดิน
ยก ลงมือ
ยกน้ำรอแล้วครับ
ครับ หลวงตาเหยียบ ครับ ยกน้ำกันครับ
ไม่ยายเรายกนมมันขึ้นไปเลย ยกไปไหมไม่ยาย ไอ้โฟกก็ยกไปไหม
มา
ยกน้ำไปเด้อยกน้ำเหรอ ยกนมไหมไอ้โฟกเนาะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดบ้านนาข่า บ้านนาข่า หลวงตาบุญชื่นนะตอนนี้ได้ มาถึงที่บ้านนาข่าตรงทางโค้งนะครับ
ไม่ต้องโน้มตัวนะครับตอน
จับไว้นะครับ
วันนี้ก็ ลงพื้นที่ทำข่าวหลวงตาบุญชื่นนะครับ ครับอาจารย์ก้าวครับสามารถแชร์ลงเพจอาจารย์ก้าวได้เลยนะครับ ที่ชาวบ้านพอทราบข่าวว่าหลวงตาท่านจะมา เดินผ่านหมู่บ้านนะครับก็ออกมา ถวายน้ำถวายของต้อนรับหลวงตา สวัสดี119คนดูครับที่เข้ามานะครับสวัสดีคุณมาลีนะครับสาธุครับคุณจันเพ็ญครับสวัสดีครับสาธุครับ
คุณยายอันนี้นี่ จับสาธุข้างกันไว้นะครับเด้อพนมมือทำนั่นแหละทำนั่นจับไว้จับไว้จ้าสาธุครับสาธุ อันนี้แตะกันนะครับเด้อ จ้ายกเลยครับ
โอ้ยผมไม่มีเสียงครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้อยู่กับหลวงตาครับประมาณ 4-5 วันครับ
น้ำมนต์น้ำมนต์ยกพร้อมน้ำมนต์ยกพร้อม
ดีนะครับ
สาธุครับสาธุ
146ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ว่าตอนนี้ อัปเดตล่าสุด
ยกไว้ถาเลยนะครับเด้อยกไว้ถายกน้ำยกไว้เลยยกไว้อันไหนยกได้อันไหนยกไม่ได้วางไว้สำนักนะครับ เมื่อแตะไว้เมื่อแตะไว้ ถูกต้องเมื่อกี้นะจะตื่นเต้นจับน้ำแม่
ตั้ม มาเหรอมาครับมา ตั้มก็มาครับสวัสดีครับคุณสนใจครับ
เอาขนมนะครับแจกขนมให้หมดเลย
แฟนเวทมาเลย
ไม่ต้องกดแม่ไม่ต้องกด
เข้ามานะครับ
แม่จับน้ำนะ
ไม่บอกให้ไม่ได้จ่ายเงินเลย
จับของไว้ครับแม่จับของไว้จ้า จับไว้จับไว้
จับของไว้เลยนะฮะถ้ายกได้ยกเลยลูกยกน้ำได้ยกเลย
อันนี้ด้วยอันนี้ยกไม่ได้วางได้เลยครับอันนั้นยกด้วยครับอันนั้นยกด้วยตั้งคนข้างบนเลยลูก
ขอบคุณนะครับ
ตั้งไว้ซ้อนกันแล้วก็จับไว้ลูกนะ อนุโมทนานะลูกนะ เอาหลบทางหลวงตาหน่อยครับน้ำไว้แต่น้ำไว้
ขอบคุณมากๆครับ
หลบทางหลวงตาด้วยนะครับ
พี่ชายอีกคนหนึ่งฮะ
อย่าให้ท่านเคาะต้องถอดหมวกนะครับ
แถวด่านซ้ายฮะรับผิดชอบแถวนี้เมืองเลยครับ
อย่าให้ท่านเคาะต้องถอดหมวกนะครับ
มาเห็นหน้ากันหน่อยไปละ
เอาหมวกออกด้วยนะครับหมวกท่านไม่เหยียบนะครับเอาหมวกออกครับ จับยกบนยกไปครับ ยกชนกันเลยชนกันชนกันชนกันครับสาธุครับสาธุ
200
ยังข้างหน้าไม่ว่างครับ กระบะลงหนึ่งคัน
กระบะลงไปหนึ่งคัน ครับปล่อยกระบะลงมาก่อนครับหยุดรถคันนี้แล้วหยุดรถพ่วงครับ
ไปเด้อครับเด้อ
มาแล้ว
สาธุครับ อย่าแอบถวายปัจจัยเพิ่นเด้อเป็นบาปกรรม
มีน้ำยกน้ำนะคะ มีน้ำยกน้ำถ้าไม่มีน้ำนั่งพนมมือตัวตรงค่ะ ไม่ต้องก้มหลวงปู่จะเคาะให้เองแต่ถ้าหลวงปู่เคาะให้เสร็จแล้วเอาคนละขวดไปทำน้ำมนต์เนาะ
นั่งตัวตรงเลยครับ บ่ต้องก้มครับ พวกน้ำพวกยางก็จับขึ้นถ้าจับก็ได้ก็มือแตะไว้ครับ
น้ำยกขึ้นเลยครับ น้ำยกเลยครับ
ยกขึ้นครับ ยกขึ้นครับ ยกประเคนหลวงตานะครับผมเสร็จแล้ววางไว้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มารับนะครับ
ลงเลยนะ